สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะพามาทำความรู้จักกับความหมายของวรรณคดี ไปฟังกันเลย วรรณคดี หมายถึง วรรณกรรมหรืองานเขียนที่ยกย่องกันว่าแต่งดี มีสาระ และมีคุณค่าทางวรรณศิลป์ การใช้คำว่าวรรณคดี เพื่อประเมินค่าของวรรณกรรม เกิดขึ้นในพระราชกฤษฎีกา ตั้งวรรณคดีสโมสรในสมัยรัชกาลที่หก วรรณคดีเป็นวรรณกรรมที่ถูกยกย่องว่าเขียนดี มีคุณค่า สามารถทำให้ผู้อ่านเกิดอารมณ์สะเทือนใจ มีความคิดเป็นแบบแผน ใช้ภาษาที่ไพเราะ เหมาะแก่การให้ประชาชนได้รับรู้ เพราะสามารถยกระดับจิตใจให้สูงขึ้น รู้ว่าอะไรควรหรือไม่ควร วรรณคดีแบ่งออกได้สองชนิดดังนี้ หนึ่ง วรรณคดีมุขปาฐะ หมายถึง วรรณคดีแบบที่เล่ากันมาปากต่อปาก ไม่ได้บันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษร เช่น เพลงพื้นบ้าน นิทานชาวบ้าน บทร้องเล่น เป็นต้น สอง วรรณคดีราชสำนัก หรือวรรณคดีลายลักษณ์ เช่น พระอภัยมณี อิเหนา ไตรภูมิพระร่วง เป็นต้น วรรณคดีเป็นที่รู้จักอย่างเป็นทางการเมื่อ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบ สมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สมัยที่ชาติตะวันตกเริ่มเข้ามามีอิทธิพลในทุกๆด้าน พระองค์ทรงตั้งโบราณคดีสโมสรขึ้น เพื่อส่งเสริมการประพันธ์ การศึกษาประวัติศาสตร์ และงานทางโบราณคดี รวมทั้งพิมพ์ เผยแพร่วรรณคดีโบราณ เช่น ลิลิตยวนพ่าย ทวาทศมาส และนิราศพญาตรัง เป็นต้น นอกจากนี้มีคณะกรรมการตรวจคัดหนังสือที่แต่งดี เพื่อรับพระบรมราชานุญาตประทับพระราชลัญจกรมังกรคาบแก้ว และจึงได้ชื่อว่าเป็นวรรณคดี ต่อมาใน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด สมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ตราพระราชกฤษฎีจัดตั้งวรรณคดีสโมสรขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการแต่งหนังสือให้ถูกต้องตามหลักภาษาไทย สนับสนุนให้แต่งเรื่องที่อ่านได้สาระประโยชน์ เช่นเดียวกับวัตถุประสงค์ของโบราณคดีสโมสร